ครับ สวัสดีครับ เมิร์ด สี่คูณสี่ ศูนย์ติดตั้งช่วงล่างเพื่อความนุ่มนวลบนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด นะครับ New Hyundai H วัน นะครับ มาอัปเกรดช่วงล่างใหม่โดยชุดช่วงล่างของ OZY ยกชุดนะครับ เป็นการอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้เพิ่มความนุ่มนวลนั่งสบายๆตลอดการเดินทางนะครับ นี่คือด้านหน้า New Hyundai H วัน นะครับ ที่เราจะทำการติดตั้งตัวโช้คอัพ OZY Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับด้านหน้านะครับ พร้อมกับสปริงนุ่มๆของ OZY โช้คอัพ OZY มีคุณสมบัติพิเศษก็คือมีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ ระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนจะทำงานยังไง ทันทีที่สปริงดีดตัวนะครับ โช้คอัพ OZY จะเพิ่มแรงหน่วง แรงหน่วงคอย control ให้สปริงชะลอการดีดตัวลดลง เมื่อสปริงชะลอการดีดตัวลดลงอาการสะเทือนก็จะลดลงมายังห้องโดยสารนะครับ ทำให้เราสัมผัสถึงความนุ่มนวลนั่งสบายนะครับ ใครที่ใช้ New Hyundai H วัน นะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มๆนั่งสบายๆมาที่เมิร์ด สี่คูณสี่ นะครับ ไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ เรามีคลิปรีวิวมายืนยันนะครับ ผลหลังการติดตั้ง นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวผลงานของ เมิร์ด สี่คูณสี่ นะครับ New Hyundai H วัน นะครับที่มาอัปเกรดช่วงล่างใหม่โดยช่วงล่างของ OZY ยกชุดนะครับ คันนี้ติดตั้งโช้คอัพหน้าปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับพร้อมกับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ ปุ่มปรับตัวนุ่มนะครับ เราเปิดฝากระโปรงนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาก็แข็ง ทวนเข็มนาฬิกาก็นุ่มนะครับ นี่นะครับ ปุ่มปรับนะครับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนเจ้าของรถสามารถเปิดฝากระโปรงเลือกได้ตามใจชอบทั้งหมด สามสิบสอง ระดับนะครับ ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลัง New Hyundai H วัน นะครับ เราทำการติดตั้งโช้คอัพ OZY Monotube แบบ Sub Tank นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คอัพ OZY แบบปรับนุ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับนะครับ พร้อมกับสปริงนุ่มๆของ OZY เช่นกัน โช้คอัพแบบ Sub Tank นะครับ จะเห็นว่าเป็นโช้คอัพแบบ Monotube เป็น สอง กระบอกนะครับ แยกห้องแก๊สห้องน้ำมันนะครับ สามารถเติมน้ำมันเติมแก๊สได้เยอะขึ้นนะครับ ก็ทำให้เราเซตค่า rebound ค่า compress นะครับ ของตัวโช้คอัพได้ดีนะครับ ก็ทำให้สามารถควบคุมการดีดของสปริงได้ดีเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายสบายตลอดการเดินทาง นี่คือ New Hyundai H วัน นะครับ ที่อัปเกรดช่วงล่างใหม่นะครับ ที่เมื่อ สี่คูณสี่ นะครับ ด้านหลังเราทำการติดตั้งโช้คอัพ OZY Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับนะครับ เป็นแบบ Sub Tank นะครับ สินค้า OZY รับประกันยาวครับ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับ หมดรับประกันสามารถซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ ท่านที่ต้องการอยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบายๆนะครับ ติดต่อเมิร์ดสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ นี่คือ New Hyundai H วัน นะครับ ที่เราต้องการช่วงล่างที่เนียนนุ่มสบายๆตลอดการเดินทาง ท่านจะสัมผัสถึงความแตกต่างจากช่วงล่างเดิมๆนะครับ อาการสะเทือนอาการดิดเด้ง อาการโคลงจะหายไป เมื่อท่านอัปเกรดช่วงล่าง OZY ในรถ New Hyundai H วัน นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับผมครับ สวัสดีครับ